สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า ติ๋มออกมาข้างนอกจ้ะ ตรงนี้คือเมย่าเลยจ้ะเด้อ แต่ติ๋มกับ นี่พี่น้อง แยกไฟแดง แดดจ้ะพี่น้องจ๋า ตรงนี้จะเจริญเลยจ้ะพี่น้อง สี่แยกไฟแดง เป็นที่ท่องเที่ยวจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นห้างเมย่าจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ที่จะแดดนะพี่น้องเนาะ ฝรั่งเพิ่นก็เฮ็ดถ่ายนะคะพี่น้อง กลับมา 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 พี่น้อง อันนี้หน้าเมย่า อันนี้แยกไฟแดงเลยจ้ะเด้อ อันหลังติ๋มนี่ เนาะ อันนี้หน้าเมย่าจ้ะ ตรงไฟแดงจ้ะพี่น้อง สวยไหมคะ เดี๋ยวที่จะแดดนะพี่น้องเนาะ อันนี้แยกไฟแดง ตรงไปจะเข้าเมืองเลยจ้ะเด้อ อันนี้เป็นซุปเปอร์ไฮเวย์เส้นมา มาโด เขาเอิ้นหยังอะ ที่ย่านท่องเที่ยวจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่ะ แต่ที่แต่แดดเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นโรงแรมเลยจ้ะเด้อ ออกมาแล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง อันนี้จะอันขึ้นไปดอยสุเทพจ้ะพี่น้อง ยามมื้อแลงคือสิงามพี่น้องจ๋า แต่มันไกลเนาะจ้ะเนาะ มันไกลที่ติ๋มอยู่นะคะพี่น้อง นี่จะไปดอยสุเทพจ้ะ
มีหลายชั้นจ้ะ เข้ามาด้านในของเมญ่าแล้วนะคะพี่น้อง กว้างและก็น่าเดินมากพี่น้องจ้า อากาศร้อนๆเนาะ ก็มานั่งเอาแอร์ในห้างกับชมวิวไปกับติ๋มเนาะจ้ะเนาะ แยกไฟแดง จะขึ้นไป ดอยสุเทพเลยจ้ะเด้อ อยู่อันเมญ่าเนี่ยค่ะ
น้องติ๋มออกมาจากในห้างเมญ่าเลยพี่น้องจ๋า <coughs> ติ๋มก็เลยออกมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ทั้งหมดมี 6 ชั้นหรือเปล่า ติ๋มก็บ่แน่ใจ เดี๋ยวติ๋มจะไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตอีกเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยค่ะ ใครเคยมาก็คือสิฮู้เนาะพี่น้องเนาะ นี่จะสะท้อนแสงพี่น้องจ้ะ อันนี้ขึ้นไปดอยสุเทพเลยจ้ะเด้อ ถนนเส้นนี้เลยจ้ะเด้อ รถงามๆพี่น้อง <laughs> มีแต่คันสวยๆใหญ่ๆ ติ๋มอยู่ด้านนอกพี่น้องจ้ะ ติ๋มจะกลับไปหาพ่อใหญ่จ้ะพี่น้อง พี่น้องตรงนี้จะเป็นย่านท่องเที่ยวนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ด้านหลังติ๋มนี่ติ๋มเคยอัดคลิปลงไปแล้วเนาะค่ะ <coughs> ตรงนี้เพิ่นเอิ้น ถนนริมม่านว่าซั่นว่า พี่น้องจ๋า หรือว่าเพิ่นเอิ้นห้วยแก้วเนาะค่ะเนาะ ไฟแดงเมญ่าเลยจ้ะเด้อ รถหลายๆเด้พี่น้อง <laughs> รู้สึกว่าตรงนี้จ้ะมีคนหลายจ้ะ ตรงกาดสวนแก้วนะจ้ะ เพิ่นปิดไปแล้วพี่น้องจ้ะ เพิ่นก็เลยมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้อง <coughs> เพิ่นก็จะเปิดยามมื้อแลงจ้ะพี่น้องจ๋า ที่ตึกด้านในนี่เป็นโรงแรมนะจ๊ะเด้อ แล้วก็จะมี เขาเอิ้นจั่งใดอะ เพิ่นขายของนะจ๊ะพี่น้อง คล้ายๆ ไนท์พลาซ่านะจ๊ะพี่น้องจ๋า ร้านในนี่นะคะ จะพาย่างหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้เข้าเมืองเลยจ้ะเด้อ หรือว่าเราจะไปประตูท่าแพอย่างนี้นะพี่น้อง <coughs> ที่ติ๋มเว้าเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ ตอนที่ติ๋มถ่ายหั้นก็คือเป็นโรงแรมจ้ะ ร้านในนี่เป็นร้านอาหาร มีของ <coughs> ขายคล้ายๆ ไนท์พลาซ่าน่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มาพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำแซ่บพี่น้อง <coughs> ออกจากเมย่ามาแล้วจ้ะ แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง ติ๋มบ่ได้เอาขากล้องตั้งมาจ้ะ เป็นขากล้องไม้จับเนาะจ้ะเนาะ <coughs> มา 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 ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ